ย้อนกลับไปเมื่อ 2-3 ปีก่อนไม่มีใครรู้จัก combo one shot ปืนพิษแน่นอนใช่ไหมผู้เล่นเก่าทั้งหลาย วันนี้ผมก็ได้หยิบตำนานเซตนี้มาล่าค่าหัวดูนะครับ มาลองดูดีกว่าว่าเราจะวัดกับของโกงๆในปัจจุบันของ blox fruits ได้หรือเปล่าก่อนชมคลิปนี้ฝากคุณดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย50ไลค์แจกกันตาม1ตัวจากเปลวแสนดีชอบ combo แล้วกัน โอเคได้มานะครับผม มันเหมือนจะ2-1นะแต่แบบผมเสียดนะครับคนดูผมเสียดอะกำลังมองหาไก่ตัน map blox fruits อยู่หรือเปล่า ขอแนะนำนะเปลแสนดีชอบร้านนี้มีไก่ตันให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับและยังราคาถูกคุ้มมากๆจริงๆเผ่ามีนับ10นะฮะและอีกอย่างคือเป็นร้านของผมเองนะครับผมไม่โกงไม่เกรียน 100% แค่นี้ยังไม่หมดนะครับยังมีไอดีเทพคุ้มค่าจริงๆราคาถูกมากคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน 100% นะครับผมสวัสดีครับผมเปลแสนดีและตอนนี้ก็อยู่กับเกม blox fruits นะครับกับการล่าค่าหัวอีกเช่นเดิมซึ่งวันนี้ผมก็จะใช้เซตนี้เลยนะทุกคนเก่ากึกโบราณจัดอะเรามาลองดูดีกว่าว่าเราจะไหวกับพวกเซตใหม่ๆในปัจจุบันนี้ของ blox fruits หรือเปล่าตอนนี้ผมเล่นเป็นสายปืนนะครับทุกคนนี่แล้วก็ค่าหัวฝั่งมารินผม 7.3 ล้านแล้วนะ combo ที่เราจะใช้นะครับในวันนี้ดาร์กดูดครับผมโซเค skill Z ปืนพิษ ZX ครับตามด้วยบัตร God ครับผม ZC แล้วก็ X ครับผมตามนี้เลยนะก็เป็น combo ที่ไม่ค่อยยากแต่ก็ต้องมือเร็วนิดนึงใครก็ได้กว่านี้ขอใครก็ได้มาเร็วเซียนจัดเลยเนี่ยตอนนี้กำลังหัวอุ่นๆเลยไม่อยากจะ2-1เท่าไหร่นะแต่แบบ อ่ะ combo แล้วกัน โอเคได้มานะครับผม มันเหมือนจะ2-1นะแต่แบบผมเสียดนะครับคนดูผมเสียดอะมาคิวต่อไปเองสินะ เฮ้ยไปไหนแล้วคุณพี่โอ้โหแม่งดักโอ้โหแรงอยู่นะเนี่ยหายแล้วครับเผาเซฟบอกเขาเปิดเผาด้วยก็ว่าแรงแปลกๆมาตั้งหลักนะครับเราเล่นสายปืนคือเราต้องแบบเป็นพลซุ่มยิงนะทุกคนเราจะบวกเหมือนสายแทงสายผลไม่ได้นะทุกคนเราต้องหากาจังหวะดีๆอ่ะเล่นสายปืนต้องเล่นแบบนี้ไม่ใช่เหมือนเราจะหรอกเอาเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ยผมเข้ามาโดนทำไมวะเนี่ยเราต้องหากาจังหวะดีๆอ่ะเล่นสายปืนต้องเล่นแบบนี้อยากจะบ้าตายคนดู แล้วเขาก็จะลุมผมนะว่าทีเนี้ยอ่ะ ดูทรงแล้วใช่แน่นอน เอาก่อนละกันก่อนโดนลุมนี่เรียบร้อยนะครับ เอาก่อนละกันก่อนโดนลุม เอาผมได้ปะผมได้2-3คนนี้ไปนะแต่เก่าๆก็พอไหวอยู่นะทุกคนพอลาดพอแบบ1-1ไหวอยู่นี่ไงเจอแล้ว โอ้ยอย่าบอกว่าตุยเลยนะ โอเคยังไม่ตุยยังไม่ตุยนะครับ มันไม่โดนหมดไงถ้ามันโดนหมดก็ตุยได้อะเซตเนี้ยเขาหลบเร็วจังวะทำไมอะ เซิร์ฟ ping ปะเนี่ย อ๋อเซิร์ฟน่าจะ ping นะทุกคนโอ้ 3.1อ๋อ คนไหนวะ โอ้ยตัวนี้คนนี้คนนี้คนนี้โอ้ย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 ปิ้ว อุ้ยอะจึ๊บจึ๊บจึ๊บอะจึ๊บเอาเฮ้ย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 เราอาจจะได้ก็ได้เนี่ยผมต่อให้2-1เลยเซตนี้ผมไหว 2-1อ่ะถ้าไม่โกงเท่าไหร่อ่ะนะ โอ้ย แล้วคือมันน่าจะ2-1กันจริงด้วยไงโอ้ยโอ้ย ป๊าบ โอ้ยได้แล้วได้แล้วได้คิวแล้ว เปิดเผาโชว์ไปเลยเปิดเผาโชว์ไปเลย อ้าว โอ้ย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  ว่าผมก็ไหวนะยังไงผมก็ไหววะ เออมั่วจัดเลยคอมโบโคตรมั่วเลยเมื่อกี้ <laughs> ลนก็ได้มาอีก2คิวนะครับทุกคนแต่ผมก็ยังอยู่เหลืออยู่แค่ 7.2 นะครับอยากขึ้น 7.4 อ่ะกะว่าจะมาล่าขึ้น 7.4 เลยนะวันนี้เขาเปิดปะ โอ้เขาเปิดด้วยโอเคทำไมกล้าเปิดวะไม่เข้าใจ ถ้าเป็นผมไม่เปิดนะเจอเผา V4 เข้าไปเข็ดหลาบ ไม่เอาจริง โอ้ โห โอ้โห ว่าไม่ใช่ละ ไม่เข็ดหลาบอันนี้โอ้ยรอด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 นะครับ ผมรอดเฉยเลย โอ้ไม่อยู่หรอก แม่งลุม โอ้โอ้ <laughs> เมื่อกี้ยังพูดอยู่เลยว่าต่อให้2ตอนนี้หนีมันไก่แหละ เฮ้ยเราสู้ไม่ได้เราก็ต้องหนีนะครับทุกคน เราไม่ได้1-1นะครับเราจะมาแบบ อายได้ไง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเปลโชว์เทพ 2-1 เอาไม่ลงขอบคุณมากครับ
มา2-1นี้เดี๋ยวเรา ต้องหาตัวช่วยนะ โอเค มา เราได้ผู้ช่วยแล้วเราได้ผู้ช่วยแล้วผู้ช่วยจะช่วยเราได้แค่ไหนกันเชียว เราก็อยากรู้นะครับ อุ้ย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  โอ้ยไม่ได้เลย เจ้าทะเลอย่าเพิ่งลงไปช่วยกันก่อน เจ้าทะเล โอเค ขออนุญาตเรียกเจ้าอีกสักคนอีกสักตัวหนึ่งก่อน อุ้ย โอ้ย ไปดีกว่า ปัก นี่แน่ เนี่ยจริงก็ชนะซันให้ได้สิ ปิ้ว โอ้ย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  ชิบหายแล้วไปท้ามันไว้ด้วย จะชนะยังไงวะ ต้องเก็บหนึ่งให้ได้ก่อนนะครับทุกคน มั่นไส้โอ๊ยเอา วิ โอ้โหเป็นทีมเกินพี่โอ้โหสตันสองหนีเลยอยู่ทำไมล่ะ เฮ้ยตายเหอะขอร้อง ด้านแหละสวยครับ มา ได้เวลา 1-1โห เราจะสู้เขาได้ปะเนี่ยอ้าว ได้เผาแล้วอย่างนี้ก็สวยสิ2-1เอาผมไม่ลงเก่งเกิน easy noob 7.2 ลันฮ่าฮ่า พวกเองรู้พี่แล้วดอกแม่ง easy noob เฉยแล้วแต่จะพูดแล้วแต่จะ รับรู้ละกัน 15M เข้าว่ะอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ปึ๊บ อุ้ยอุ้ยกี่ M วะเนี่ยอันนี้แหละ15ชัวร์ ผมก็จะมั่นใจเอาไป คนละดอก แต่ว่าดอกเขาแรงว่ะ เรียบร้อยไป 15.9 โอ้โหกินอิ่ม17เอ้ย 17,000โอ้โหแต่ว่า ยังไงผมก็เอ้ยขอเขามาอีกแล้วน่าจะแค้นผมน่าดูเลยนะเนี่ย เฮ้บ โอ้ก็เปิดเผ่าเราเสียมารยาทป่ะถ้าเราเปิดเผ่าอ่ะก็เรามีเผ่าให้เปิดอ่ะ ก็เราเสียมารยาทไหมเนี่ย โอ้ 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 โอ้มันเขาจะแบบไม่สู้กับเราแล้วนะ เอ้านึกว่าแบบว่าเปิดประตูหนีไปเกาะอื่นแล้วเนี่ยตอนแรกอะ <laughs> เอาได้คิวมาตั้ง2คิวเลย ผมว่าคงออกอุ้ยเหลือ 15.8 เลยขอโทษครับพี่อ้าวคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนเราเจอกันใหม่คลิปหน้าโอ้ย บ๊ายบายเฮ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ50ไลค์แจกไก่ตัน1ตัวจาก plavsandee shop นะอย่าลืมด้วยแจกทุกคลิปเต็ม ไปละบ๊ายบาย